โอ้
61%ครับ โอ้แม่เจ้านี่เยอะที่สุดตั้งแต่มีมาในการแข่งขันแล้วครับ
แนะนำเพจซื้อขาย ID เกม RoV ที่ดีที่สุดมีตั้งแต่ 300 บาทถึง 10,000 บาท อัปเดต ID ใหม่ทุกวันปลอดภัยแน่นอน 100%สำหรับใครที่สนใจที่จะซื้อขาย ID เกม RoV สามารถทักเพจแอดมินฟองมาได้เลย เดี๋ยวทิ้งลิ้งเพจไว้ให้ใต้คลิปขอบคุณมากครับก็สวัสดีด้วยยินดีต้อนรับสู่DNA
แล้วมี
Channel นะเสาร์นี้เราก็จะมา reaction เรียกว่าเป็นการเล่นวิปของ Difoxn นะ ซึ่งกูสารภาพตามตรงว่าเมื่อเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยนะ คือกูไม่ได้ดูแข่งสดเลยแม้แต่คู่เดียวนะ แต่คือกูไปเห็นสกอร์ของเกมนี้ที่มีคนเอามาโพสต์ลงกลุ่มนะ ก็คือ 10 นาที 16 kill damage 61% ของ Difoxn นะ แล้วเขาก็บอกว่าเกมนี้คือยังไง DNA ก็ต้อง reaction ยังไง DNA ก็ต้องกลับมาดูนะ เพราะมันเป็นการเล่นแก๊กที่โคตรพ่อโคตรแม่แม่นของนูนูแล้วก็เป็นการเล่นวิปที่โคตรพ่อโคตรแม่โหดของ Difoxn นะ เดี๋ยวเรามา reaction กันนะว่ามันโหดแค่ไหนนะ คือกูบอกตามตรงว่ากูยังไม่ได้ดูนะ อันนี้คือรู้ผลอยู่แล้วนะ แต่คือมา reaction เฉยๆนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไม 10 นาทีเขาถึง kill ไป 16 ตัวนะ กูบอกเลยว่านี่น่าเป็นสถิติครั้งใหม่ใน Pro League เลยนะที่มีการ kill เร็วขนาดนี้นะภายใน 10 นาที kill ไปถึง 16 ตัวแล้วก็มีการทำ damage มากถึง 61%นะภายใน 10 นาทีนะก็มารับชมไปพร้อมกันเลยดีกว่า ก็เป็นแก๊กเลนกลางด้วยนะสำหรับเกมนี้นะ คือมีคนแท็กกูเยอะมากแล้วก็มีคนทักเข้ามาในเพจเยอะมากว่าอยากให้แบบมา reaction มาดูเกมนี้ซะเหลือเกินนะว่าเขาเล่นไว้โหดมากนะ คือ หลายๆคนน่ารู้นะว่าบุรีรัมย์ช่วงนี้ฟอร์มไม่ค่อยดีนะไม่ใช่ช่วงนี้นี่เรียกได้ว่าช่วงอาทิตย์ที่ผ่านๆมานะฟอร์มไม่ค่อยดีนะแต่คือในอาทิตย์นี้นะเขาสามารถตบอีอารีนาไป 3-0 แล้วก็ยังสามารถตบทารอนไป 3-0 ได้นะแต่คือตรงเนี้ยกูไม่มั่นใจนะเว้ยว่าเป็นการเขาเรียกว่าไงว่าเป็นแผนของทารอนหรือเปล่านะอันนี้คือแบบกูคิดเล่นๆนะอันนี้คือเป็นการคิดเล่นๆนะไม่รู้ว่าใช่ความจริงไหมนะกูจะลองแบบสันนิษฐานให้พวกมึงฟังนะว่าเนี่ยนะทารอนอะนะเหมือนประมาณว่า คือเข้าใจป่ะว่าทารอนแบบเหมือนประมาณว่าให้บุรีรัมย์ชนะ 3-0 เพื่ออะไรอ่ะอันนี้คือแบบคือกูไม่รู้นะว่าใช่ความจริงไหมแต่นี่คือเป็นการสันนิษฐานของกูเฉยๆนะกูแบบนอนคิดว่าเฮ้ยทำไมทารอนแม่งถึงแพ้บุรีรัมย์ชุดนี้ 3-0 ได้วะเพราะว่าแบบถึงบุรีรัมย์จะจูนกันติดก็ไม่น่าจะชนะทารอน 3-0 ได้ขนาดนี้นะกูก็เลยแบบมีสันนิษฐานความคิดหนึ่งขึ้นมานะว่ามันเป็นการ โอ้ยเฮียแล้วดึงโดนด้วยช็อตนี้แล้วตรงนี้ยังไงเอ่ยโอ้โหแฮมแซ่แตกไปนะเมื่อกี้กูพูดถึงตรงไหนแล้วคือเข้าใจป่ะว่าในความคิดกูนะ อันนี้คือในความคิดกูนะว่ามันเป็นประมาณว่าเนี่ยทารอนนะเหมือนประมาณว่าแกล้งอ่อนให้บุรีรัมย์นะเพื่อที่จะให้ทีมบุรีรัมย์ตายใจนะแล้วก็ช่วงกลางซีซั่นเขาจะไม่ได้เติม F1 กับอิสลินดิวเข้ามา ก็คือเขายังใช้ชุดนี้อยู่ก็คือหลายคนรู้แล้วว่าเฟิร์สวันไม่ได้มีในรายชื่อนักแข่งนะแล้วก็ถ้าใครจำได้นะชุดนี้คือช่วงต้นซีซั่นเนี่ยคือแบบไม่ไหวเลยนะแต่คืออยู่ดีจะมาชนะทารอน 3-0 นะสิ่งหนึ่งที่กูคิดว่ามีความเป็นไปได้ก็คือทารอนแบบเหมือนว่าแกล้งอ่อนให้นะเพื่อให้แบบบุรีรัมย์ตายใจว่าเนี่ยนะโอ้โหนะเนี่ยเขาจูนกันติดแล้วนะกลางซีซั่นก็ไม่ต้องเติมเฟิร์สวันเข้ามานะแล้วก็พอแบบเฟิร์สวันไม่ได้เข้ามากลางซีซั่นนะแบบเฮ้ยทารอนก็จะแบบเฮ้ยบานหมูเลยดิชุดนี้นะโดนเบคอนตบ 3-0 นะสูสีกับอีโวตนะแล้วก็พอทารอนแบบเจ้าจริงมานะคือตอนนั้นคือไม่สามารถเพิ่มเฟิร์สวันได้แล้วไงคือถ้าแบบทารอนเขาชนะคือมึงก็ใจป่ะคือกูไม่รู้ว่าจะมีคนเข้าใจไหมเวลาจะงงๆนะเว้ยถ้าทารอนเขาแบบชนะบุรีรัมย์ในอาทิตย์ที่ผ่านมานะบุรีรัมย์ก็จะมองว่าเนี่ยชุดนี้แม่งไม่ไหวว่ะต้องแบบเอาเฟิร์สวันกลับมาเอาอิสลินดิวกลับมานะ แล้วก็มันจะเป็นปัญหาต่อทารอนไงในช่วงปลายโอ้โหเฟิร์สวันอิสลินดิวนูนูแบบ NT อะไรพวกเนี้ยนะโอ้โหมันจะเถื่อนจัดเลยนะเพราะฉะนั้นนะมันมีความเป็นไปได้ที่มันอาจจะเป็นแผนของทารอนก็ได้นะที่แบบบุรีรัมย์ชนะ 3-0 นะโอ้โหตรงนี้มันเล่นกันถึงตรงไหนแล้วเนี่ยกูยังไม่ได้รู้เลย3นาที 2-0 มาตรงนี้และดึงแม่งอย่างแม่นเลย motherfucker นะคือใครไม่เข้าใจก็ลองกอฟังที่กูพูดเอานะทุกคนนะคือกูอธิบายกูก็งงเหมือนกันนะเพราะแบบมันเป็นการสันนิษฐานสดที่กูไม่ได้เขียนสคริปต์ไว้นะคือแบบเป็นแค่แบบความคิดชั่ววูบเฉยๆซึ่งอันนี้คือไม่รู้ว่าเป็นจริงหรืออาจจะไม่เป็นจริงก็เป็นได้นะยังไงก็ไอ้นี่แล้วกันนะสำหรับใครที่แบบอยากได้ทฤษฎีโคตรกาว Y DNA เนี่ยก็เดี๋ยวจะทำให้นะก็ลองเม้นมานะเดี๋ยวจะทำให้แบบละเอียดนะว่าแบบมันคืออะไรนะทฤษฎีนี้นะ เพราะว่าทฤษฎีโคตรเก่าของกูที่ทำที่ส่วนมากก็มีโอกาสเป็นไปได้หมดนะทั้งทฤษฎี 007X กับเบคอนตอนกูทำนะทฤษฎีโคตรเก่า 007X มีโอกาสกลับมาทีมเบคอนหลายๆคนเข้ามาด่าโอ้ยเยี่ยมันโนนั่นนู่นนี่นะเขาไม่กลับมาหรอกนั่นนู่นนี่ด่ากูแบบเยอะแยะมากมายนะสุดท้ายเป็นไงนะหน้าแตกกันหมดอะเหี้ยนะต้องเข้ามาลบเม้นต์กันเลยทีเดียวกูบอกเลยใครไม่เชื่อลองแบบไปดู คอมเมนต์ในคลิปทฤษฎีโคตรเก่าที่กูบอกว่า 07X จะกลับมาดูนะอันนี้คือกูพูดรวมไปกูหายใจไม่ทันขอกินน้ำก่อนทุกคน เจ็ดแม่กูว่าจะมา reaction นี่กูมาโม้เหี้ยอะไรวะเนี่ยยังไม่ได้ดูเหี้ยอะไรโอ้แล้วตรงนี้ดึงแม่นมากนะเขาบอกว่าการดึงของนูนูพลาดแค่2ครั้งมั้งถ้าจำไม่ผิดอ่ะเขาบอกอ่ะ คือโดนหมดเลยพลาดเพียงแค่2ครั้งนะโอ้แล้วตรงนี้ไงโอ้เหี้ยแล้ว flicker ดูดถึงสวยมากแล้วแน่นอนแหละคนจะได้ kill แน่เป็น Difoxn นะช็อตนี้ถ้าแบบจะได้ kill เพราะว่าแบบ Difoxn แม่ง kill ไป10กว่าตัวเลย16ตัวมั้งถ้าจำไม่ผิดอ่ะเหมือนแบบเห็นสกอร์แวบๆอยู่แล้วตรงนี้ยังไงเอ่ยโอ้ Difoxn พยายามจ่ายระเบิดแล้วนูนูแตกไปก่อน1ตัวแล้วตรงนี้ยังไง Difoxn ตอนนี้ item คือยังไม่มีนะวิปคือต้นเกมมันไม่ได้แบบเก่งอะไรขนาดนั้นมึงสังเกตดูนะเนี่ยมันยิงเบามากเลยเว้ยยิงแบบโคตรเบาเลยเนี่ยนะแต่คือ damage มันมาเรื่อยๆไงนะแล้วเป็น ultimate เป็น4 kill แล้วนะสำหรับ Difoxn
รู้จักการรอคอยครับเมื่อกี้นี้ 4-2 ต้องบอกว่า
คือกูไม่รู้ว่าเฮ้ยไม่ใช่4ตัวใน3ตัวนะคือกูไม่รู้ว่าจะมีคนงงหรือเปล่านะเรื่องที่กูอธิบายไปยังไงใครงงกูก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะเพราะแบบมันเป็นการคิดขึ้นมาสดๆเว้ยนะเพิ่งแบบคิดได้แบบเมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็มาอัดคลิปนะเพราะกูไล่ย้อนๆดูว่าเฮ้ยมันใช่เหรอวะที่ทารอนจะมาแพ้บุรีรัมย์ 3-0 นะถ้าไม่ใช่แผนที่เขาวางไว้ว่าให้บุรีรัมย์ตายใจไปว่าแบบเขาจูนกันติดแล้วนะกลางซีซั่นเขาจะได้แบบไม่ต้องเติม F1 นะอันนี้คือกูฝากเตือนไปถึงทีมบุรีรัมย์นะว่ายังไงก็เพิ่ม F1 เข้ามาในรายชื่อนักแข่งก่อนแล้วกันนะได้แข่งไม่ได้แข่งค่อยว่ากันอีกทีนะเพราะว่าบางทีนะมันอาจจะเป็นแผนของทารอนก็ได้ที่แบบพยายามให้บุรีรัมย์ตายใจว่าแม่งทีมเล่นไหวนะแล้วก็แบบไม่ต้องเติม F1 นะอันนี้ก็ คิดดีๆแล้วกันกูฝากไปถึงนะสำหรับใครที่เป็น FC บุรีรัมย์ก็ลองเอาไปบอกเขาดูนะ เพราะว่าถ้าพูดกันตามตรงชุดนี้นี่จูนกันติดก็ไม่น่าจะแบบถึงกับชนะทารอน 3-0 ได้อะว่าแบบมันต้องเป็นแบบแผนของทารอนอยู่แล้วเพราะลินโคเขาคือแบบไอ้นี่อยู่แล้วอะนะเขาคือมันสมองของทีมทารอนอยู่แล้วลินโคบางทีก็อาจจะคิดแผนแบบนี้มาก็ได้นะ แล้วคือจนเกมนี้กูอธิบายเรื่องเดี๋ยวจนกูไม่ได้ดูเลยนะเกมมัน70 นาทีแล้วเหลือ4 นาทีอ้าวแล้วตรงนี้ได้เป็น1ครั้งนะที่นูดูดึงไม่โดนนะ ไอ้เหี้ยแล้วอย่าบอกนะว่าภายใน4 นาทีนี้ Difoxn kill ไป13 ตัวเลยเหรอทุกคนเชี่ย เฮ้ยจริงมะเนี่ยเขาบอกว่า kill ไป14หรือ15หรือ16ตัวนี่แหละแต่คือเกมมันจบแค่10กว่านาทีนะอย่าบอกนะว่าภายใน4นาทีที่แบบจะ kill ไป10กว่าตัวเลยเหรอมันจะเกินไปหรือเปล่าล่ะ ว่ามันเกินไปนะบางทีอะ item เริ่มมาแล้วนะโอ้การเงิน snowball มากนะ5,000นะคือถือว่าเยอะมากในการยิง5,000ในช่วง6นาทีเนี่ยแล้วก็ฝั่งตรงข้าม jungle อย่างใครว่าโคลาซอนก็เงินแค่4,000เอง แล้วตรงนั้นโคลาซอนเหมือนจะโดนหรือเปล่าแล้วดึงโดนอีกโอ้โหสุดจัดว่ะ Onslaught ไปนะ ultimate นี่คือ3นะ Onslaught คือ4 kill ติดนะ อุ้ยแล้วตรงนี้ flicker เข้ามาแล้วดึงไปอีกตรงนี้ยังไงเอ่ยจอมมี่เหมือนจะโดนหรือเปล่าเพื่อนเก่าจังหวะนี้โดนดูดมานะดึงแล้วดูดดึงแล้วดูดดูดแล้วเอามาดึงอันนี้คือเพลงแบบสมัยไหนวะ สมัยเก่าๆแล้วนะเป็นเพลงขับรถไอติมอะนะ ตื้อดื้อดื้อของไอติมอะไรวะบอปะโอ้แล้วนี้ดึงโดนอีกโอ้สุดจัดจริงว่ะนะ เอาไปได้ในคลิปนี้คือแทบแบบไม่ได้ reaction ที่อะไรเลยกูดูไม่รู้เรื่องเลยซ้ำนะแต่เอาเป็นว่า ไม่อัดใหม่นะคือถ้าแบบบางทีกู blank แบบเนี้ยบางทีกูจะแบบตัดแล้วอัดใหม่นะเว้ยแต่คือช่วงนี้แบบไอ้เหี้ยขี้เกียจจัดเลยวะเพราะฉะนั้นก็ดูๆไปแล้วกัน <coughs> เพราะนี่ไงมันเลียวไปทุกคนเนี่ยโอ้โหเลียวจัดเลยไม่มีหรอกการตัดแล้วอัดใหม่อ่ะแล้วตรงนี้แฮมแซดยังไงโดนดึงเข้ามาโอ้โหเหี้ยทั้งจับทั้งดึงนะอะไรจะขนาดนั้นว่าทีมแบบบุรีรัมย์นะแต่คือ อย่างที่กูบอกกันแหละนะว่าแบบไม่มั่นใจนะว่ามันเป็นการคืนฟอร์มของเขาจริงๆเอ้ยว่าเป็นการจูนติดจริง ๆ หรือเปล่านะคือต้องรอวัดช่วงครึ่งหลังอะนะถ้าแบบสามารถตบทารอน 3-0 ได้ในช่วงครึ่งหลังนี่คือแสดงว่าเขาจูนกันติดจริงนะแต่ถ้าแบบยังสูสีกับอีวอสและยังแพ้เบคอนอยู่เนี่ยนะแสดงว่ามันคือแผนของทารอนนะตามทฤษฎีที่กูได้บอกไว้นั่นแหละ เพราะว่าเกมนี้มันไม่ได้แข่งกันแค่แบบในเกมอย่างเดียวนะเว้ยมันต้องใช้เขาเรียกว่าไงปะ ต้องใช้แบบ จิตวิทยาต้องใช้แบบโอ้โหแม่งคำพูดดูสวยหรูมากจิตวิทยาพะนะโอ้โหแล้วตรงนี้ยังไงจอมมี่จับมาแล้วจับได้ NT นะแล้ว NT เป็นไง NT โอ้โห Wonder Woman คือเกมนี้แบบสุดจัดจริงว่ะแล้วตรงนี้ไงโอ้โหล่ากมากินตับอีกนะคนได้ kill ได้เป็น Default N รัวๆแล้วนะตรงนี้ Default N kill รัวๆนะกูเชื่ออย่างนั้นนะเพราะว่าอะไรเพราะว่า ภายใน10กว่านาทีเนี่ยเขา kill ไปเยอะมากนะเกมนี้มันจบ10นาทีจริงเพราะว่ากูก็จำไม่ได้นะทุกคนนะกูยิ่งแบบเบอร์อยู่ช่วงเนี้ยโอ้โหแล้วตรงนี้แตกไปอีกหนึ่งตัว Legendary ไปเรียบร้อยนะสำหรับDefault N นะคุณมีการแจกโค้ดด้วยเหรอ item code ด้วยทุกคนนะเดี๋ยวกูจะท่องให้ละกัน B B B อะไรกับตัวแรกก็ผิดแล้ว B J H P C B C U B J W Q H นะ H H B พะนะ What the fuck มากโอ้คลิปนี้นี่ <laughs> กูดูไม่รู้เรื่องเลยกูอะไรวะเนี่ยแล้วกูกินกาแฟเยอะไปวะทุกคน กูแดกมากเอาเป็นว่าขออภัยด้วยแล้วกันคลิปนี้แบบเป็นคลิปแบบบ่นๆมากกว่าวะ ตอนนี้จับโทรศัพท์ขึ้นมาเล่นละ โดนนะโอ้โหโดนอยู่แล้วนู่น เอาเรื่องว่ะ คือช่วงนี้กูไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปอะไรที่มันยากๆเลยแบบยังไงก็ดู reaction แล้วก็ดูวิเคราะห์ไปก่อนแล้วกันนะดู reaction สดแล้วก็วิเคราะห์ไปก่อน พวกแบบทฤษฎีพวกขยี้อะไรพวกเนี้ยเอาจริงนะมันใช้เวลาทำเยอะนะ 3-4 ชั่วโมงเลยนะหนึ่งคลิปนะแต่ถ้าแบบคลิป reaction เนี่ยกูทำประมาณ 30 นาทีนะได้เลยหนึ่งคลิปอะนะอาจก็นี่แหละเท่าที่พวกมึงเห็นเนี่ย10 กว่านาทีนะแล้วก็ใช้เวลาในการตัดต่อ render อะไรก็ประมาณ 10 นาทีนะแล้วก็ทำปกคลิปประมาณ 5 นาทีแล้วตรงนี้น่าจะจบเลยปะโอ้ยเหี้ยนะ kill แม่งเยอะจัดอะ แม่งเอาเรื่องเกินโอ้โห13 kill ไปเป็นที่เรียบร้อยนะ Difoxn นะคือแบบสุดจัดจริงว่ะทุกคนนะ คือ เรียกได้ว่าอะไรวะ ขอลบคำสบประมาทเลยนะเพราะว่าเวลาบุรีรัมย์แพ้ทีไรนี่โอ้โหถามหาแต่เฟิร์สวันนะเป็นไงล่ะมึงนะเฟิร์สวันทำได้เป้าแบบนี้กูถามจริง โอ้ถือว่าแบบเอาเรื่องจัดนะเว้ย10 นาทีกี่ kill ว่า16 kill นี่แหละได้อีก kill หนึ่งพอดีโอเคเป็น16 kill damage 61% โอ้ถือว่าโหดนะ โหดมากทุกคนนะก็ไปแล้วบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า